ดอกกันพลับพลึงป้าเดือนออกอีกแล้ว มันก็ออกดอกเอา เอา ออกถึงก้านเขาออก เบิ่งดอกพลับพลึง อันใดซุมเก่านั่น เบิ่งดอกพลับพลึงงามงามพี่น้อง ดอกพลับพลึง เป็นดอกหลายเที่ยแล้วพี่น้อง ปีนี้เป็นสองสามเที่ยแล้วแหมดอกพลับพลึงนะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่สมบูรณ์เขาก็เลยออกดอกเนาะพี่น้องเบิ่ง ต้นเขาบักใหญ่เลยพู้นน่ะ ต้นเขาบักใหญ่เลย เขาก็เลยออกดอกดู๋ นี่เขาออกดอกอีกแล้ว ปีนี้ออกดอกหลายเที่ยแล้วต้นพลับพลึงพี่น้อง เดินตีให้เบิ่ง ถ่ายรูปดอกพลับพลึงให้เบิ่งเนาะ นี่คือสิบาน โอ้ บานบ่ทันเบิดซุดอกพี่น้อง เหลืออยู่จักดอกบ่ทันบาน บานบ่ทันเบิดซุดอก เหลืออยู่จักดอกบ่ทันบานเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออยู่ห้าดอกบ่ทันบานพี่น้อง บานอันเหี่ยวแล้วก็มีสาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดอก วันนี้สิบกว่าดอกพี่น้อง วันนี้สิบกว่าดอก ดอกพลับพลึง ดอกพลับพลึงสวยงามเบิ่งสวยงาม ดอกพลับพลึงออกมาเบิ่งนี่ ปีนี้ออกจักว่าจักเที่ยแล้วพี่น้อง นี่ดอกพลับพลึงเนาะ ถ่ายบรรยากาศดอกพลับพลึงให้พี่น้องเราเบิ่ง งามงามเบิ่งนี่ ดอกพลับพลึง สวยงามพี่น้อง ต้นเขาใหญ่ใหญ่เด้ต้นพู้นน่ะ ต้นเขาบักใหญ่โลด ต้นเขาใหญ่คัก อันนี้เขาเกิดลูกขึ้นมาแล้ว เขามีลูกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ดอกพลับพลึงป้าเดือน ปีนี้ออกหลายเที่ยแล้ว เบิ่งพี่น้อง เอาให้เบิ่ง แต่ก่อนป้าเดือนเอามาปลูกบ่หลาย เดี๋ยวนี้แพร่หลายหลายแพร่คักแพร่แน่ เขาเอิ้นต้นสาคูต้นนั้นใบชะพูเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเราเอิ้นผักอีเลิศ ผู้ลางคนมักกินกับแหนมมักกินกับอิหยังหลายอย่างจั่งซี้เนาะ บักนาวป้าเดือนก็งามงาม อือ บักนาวป้าเดือน เบิ่ง เป็นดงอยู่พี่น้องใบชะพู ใบเหลี่ยมอยู่ บัดยามหลายหลายจั่งซี้บ่มีคนมากินแต่ก่อนนี่บ่ค่อยหลายปานนี้เดะ บัดนี้หลายหลาย แต่ก่อนนี่เขาเจ้า อั่น มาเฮ็ดแหนมเนืองมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินอยู่บ่เซาเที่ยเนาะ บัดหลังหลังมานี่เขาเจ้าบ่ค่อยมาเฮ็ดกิน ช่วงป้าเดือนเจ็บขาดู๋ดู๋นี่เขาเจ้าบ่ค่อยมา มันก็เลยหลาย ดอกเข็มพี่น้อง นี่ล่ะป้าเดือนก็เอาจากยอดซุหมู่นี่ล่ะไปปักไว้ เข็ม อันนี้ดอกสีขาวเนาะพี่น้อง ดอกเข็มสีขาว ดอกเข็มสีขาว ต่อยอด อันนั้น เขาเอิ้นนั่น พลูใบด่างเนาะพี่น้อง มึงใบด่าง งามงาม มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ละงามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ เลื้อยขึ้นเกินต้นต้นไม้งามคัก อันนี้มะพร้าวป้าเดือนมาปลูกให้เจ้านายปีนี้ต้นใหญ่แล้ว อีกจักหน่อยก็ออกดอก คันออกดอกแล้วป้าเดือนสิถ่ายอัดคลิปลงให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามะพร้าวนี่มันห้าปีได้กินหน่วยเนาะ มะม่วงจั่งค่อยหกปี มะพร้าวห้าปีได้กินหน่วย ต้นอันนี้ อืม ไปไสก็ปลูกง่ายพี่น้อง พู้นมันเลื้อยขึ้นกำแพงงามงามพู้นน่ะ ใบบักใหญ่เปลอเปเหลเลยคันได้เลื่อย เลื้อยขึ้นกำแพง ใบใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ต้นพลูด่างเขาเอิ้น ใบพลูด่าง พู้นเลื้อยขึ้นใบบักใหญ่เลย ต้นพลูด่างเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนแต่ใบเตยป้าเดือนนั่นน่ะ ป้าเดือนปลูกไว้ให้เจ้านาย ป้าเดือนสิให้ไปเบิ่งใบเตยอีกจักรอบก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้มะเขือพวง กำลังเป็นดอกพี่น้องมะเขือพวง ป้าเดือนก็เก็บไปกินหลายแล้วล่ะ เพราะว่าเขาเป็นดอกบ่พร้อมกันเนาะ เทื่อละจุ่มสองจุ่ม นี่ใบเตยป้าเดือนต้นบักใหญ่สูงเจิ้นเทินเลยพี่น้อง พู้นอีกอันหนึ่ง พู้นอีกต้นหนึ่งก็สูงสูง ใบเตยป้าเดือนต้นบักใหญ่พู้นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เขาสูงไปนำอิหยังรู้จักบ่ เขาสูงไปนำต้นบักนาว ต้นบักนาวสูงส่ำใดใบเตยก็สูงส่ำนั้น อันนี้ก็คือกันกับต้นใหญ่ใหญ่สูง ตั้งตรงเลยพี่น้อง ใบเตยช่วงนี้บ่ได้มาเด็ดไปเฮ็ดขนมเลย เลยงามงามใบเตย เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาเมียไปปลูกบ้านให้ ปลูกใบเตยไว้ ต้นพวงมาลัยป้าเดือนบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ต้นพวงมาลัยป้าเดือนบ่ค่อยงามปานใดเลย นี่ดอกพวงมาลัย ป้าเดือนสิเอาเมียไปปลูกบ้านอยู่ เพราะว่าดอกเขาบ่อันนั้นปานใด อันนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้อง นี่ นางกวัก เขาเอิ้นต้นนั่นที่ป้าเดือนเอามาจากบ้านแม่ป้าเดือนเบิ่งเขาออกดอก อันนี้เขามาปาดของป้าเดือนออก มาปาดของป้าเดือนออกก็เลยบ่อันนั้น เบิ่งต้น บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดพี่น้องป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือนสี่สิบเก้าสี่คันหามสามก้อนเสาก้าวหน้าก้าวหลัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบรรยากาศพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่งโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องร้อนจริงๆร้อนจริงๆขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตปิดคลิปกันไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ Bye see you next time.